เพราะว่าว่าไปตรงปะนี้
อ่า
คือก้นเคยแต่ว่าไปตรงกันอยู่ก่อนนั้น
เออโอเคลุงเชียนย้อนกลับไปนะคืนนั้นสักตีเท่าไรได้
ตีเต้ถึงมานี่
ตีเซ่มาตึงนี้นะแกมากับรถอะไรบันหรือ
กับผม มาใจตั้นกันที่เก้า
ไททันสี่เก้ามีคนมาขับไหม
กับ มีแต่ว่าผมไม่เห็นนะว่ากี่คนนะ
เออตึงแกก็มาจอดหน้าบ้านเหรอ
กับจอดหน้าบ้านกับ
เออ ลาวเลยตั้งแต่วินาทีนั้นก็ได้
กันนะคือเหยียกตูเหยียกตูก็ยกขึ้น
อืม
ยกขึ้นก็ก็หวายไปตรงทักที่ ซึ่งเออก้อยเล่ว่าเออเป็นเคย
อืม
พอเห็นว่าอืมเพราะว่าก้นที่เนียนก็เหยียกว่าเบาพี่
อ๋อ
นั่นนี่
เออ
คือ
คือคือเรากับคุณหน้าคุณตา
กับผม
เออพอว่าแกบอกกำพูดแกว่าปรือนะ
คือให้ไปเพื่อไอ้ให้ไปส่งผมที่ตาที่
อืมซึ่งตอนนั้นลุงว่าปรือ
ผมว่าผมดึกนัดแรงแล้วเออไปตา
อืม
ผมว่าแล้วตาตาว่าเจ้าไม่ได้ไปเลยนี่ว่า
อืม ตอนนั้นคือแกดูรีบร้อนใช่ไหม
กับ
เออแกเออ
แต่ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ตรงใจเลยนะเพราะว่ามาตุกกลางแกก็รีบร้อนปานนั้นตุกกลาง
อ๋อคือ ลุงจะเป็นคนแต่ว่าแกนมาค่อยขับผ่าขึ้นตรา
กับผม
ทุกครั้ง
ตุกกลาง
ก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้แต่ว่าไม่ได้รู้ว่าเออเขาคนนี้คือเตี่ยวแปง
อ๋อ
นั่นแหละคือคนที่นี้ก็จะเหยียกบ่าวพี่เพราะว่าผมมันเป็นคนแต่ว่าแล้วไงรับส่งผู้โดยสารเคยมาเหยียกป่าเดย รับจ้างตัวไปนี่แหละไงไอ้
อ๋อรับจ้างผ่าคนขึ้นลงอยู่แล้ว
กับผม
อ๋อ ซึ่งอันนี้วันนั้นแกแต่งชุดปันหรือ
อ๋อได้ ใส่เสื้อที่ดำนุ่งกางเกงประมาณเตรียมนี้ผมก็ไม่รู้กางเกงเลยเป็นแบบไกลๆตามชวนนั่นนี่
อ่าใส่เสื้อเสื้อเสื้อยืดว่าเสื้ออะไร
ใส่ใส่เสื้อยืดที่ดำเนี่ยใส่เสื้อหนอกตัวนึง
เสื้อนอกเป็นลายอะไรปันหรือ
ที่ดำที่ดำ
สีดำเป็นยีนไหม
เสื้อหนอก มัน
ไม่ตั้งเกตกัน
ไม่ไก่ตั้งเกตเลย
แต่แก้นยาวใช่ไหมครับ
แก้นยาว
ซึ่งกางเกงตามส่วน
กับผม
กางเกงยีนกางเกงธรรมดา
มันป้าไกลๆกางเกงวอมัน
อ๋อซึ่งมีโซ่มีอะไรไหม
ไม่มีโซ่กับ
ใส่หมวกใส่ได้ไหม
มวกกันไม่ใช่กับ
อ๋อปิดบังหน้าตาไหมเหรอปกติเลย
ไม่ปกติไม่มาปีกวังเลยประวัติ ประวัติซี่ที่ตึงมานั้น
อืม ซึ่งมีอาวุธติดตัวทื่อมาเห็นชัดเจนไหม
กาด ที่เห็นชัดเจนนั่นคือท่องบอก
เป็นอะไรมั้ง
อ่าเอ็มที่บอกบอกงิดเกบอก
อืม อืมทื่ออย่างละบอก
อย่างละบอก
เอ็มซีวอข้างหนึ่งเอสเค
เอ็ดกลางนึง
ข้างหนึ่ง
ถ้าป้ายเลยถ้าป้าย
เอออันนั้นคือในหนึ่งคน
ในเรื่องคน
ซึ่งพอว่าลุงหลังจากนั้นลุงหลับปากว่าเป็นเรือ
ผมว่าเออไปก็ไปปานนั้นนี่แต่ว่าการไม่เคย
อืม
ไม่ได้คิดเลยนะเล่ไงไงเพราะว่าแกมาทุกที่ก็รีบร้อนทุกที่ผมรับตรงอยู่ตุกกลางเลย
อืม
ก็ ตั้งแต่ปีอกที่นะ
โอเค
เออตั้งแต่ปีอกที่
ก็มากับอาวุธครบมือไปตอนนั้นก็ดิ
คือมากรอบมือทุกรอบเลยก็ว่าเป็นนาย
อ๋อเขาว่าเขาเขาเป็นตำรวจ
กับผมซึ่งผมก็ไม่ได้ทักตามเลยเพราะว่ามีปล้องเปลือยจ้องปืนนะนะจ้องเปลือยตกบอกเลยจะไม่มีว่าต้อง ลบโจรในเรื่องต่างทิน
อืมคือแสดงตัวชัดเจน
กับผม
คือเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
กับผม
เขาบอกไหมว่าสังกัดไหน
ก็บอกว่าตอนนั้นนั้นอ่า ปากเป็ดไหมว่าผมกันนี่ไม่ค่อยแน่ใจ
ภูทรภาคแปด
กากเป็ดกับ
อ๋อตั้งแต่ปีหกเซ่ใช่ไหมที่ว่ารู้จักกัน
กับ กับ
ซึ่ง
หลังจากนั้นก็คือก็ก็กลับไป แล้วก็ไม่ได้ตากันเลยผมก็ไม่ได้ติดตามข่าวเลยก็คือนั้นนั้นนี่
อืม
พอมาถึงคืนนั้นก็ก็มาแยกตัว
อืมซึ่งตอนที่ลุงไปส่งกันลุง กลับไปกี่กัน
ไปกันเดียว
มอไซค์คันเดียว
กันเดียวผมไปถึงโน่นประมาณตีห้าเรือ
ไปส่งไว้ตรงไหน
น้ำหนองปลิก
น้ำหนองพริกอ๋อ
กับ
ซึ่งครับแกไปแกไปชุดนั้นพร้อมอาวุธปืนอยู่งานเลย
กับผม
กลับไปทางเส้นนี้
แต่นี่
ขึ้น
ไม่ไม่ไม่หนูไปรับตีต้นตอกกับ
อ๋อ
ไปไปรถเปล่าคนเดียวไปรับตีต้นตอก
เออพอไปถึงตวนตอกแล้วรถไททันอยู่ไหม
ยังอยู่ครับ
ซึ่งคนนอกจากเสี่ยแป้ง
เลยไม่เห็นเคยกับปล่อยอยู่ในรถหมด
ไม่ลงมาเลย
ลงมาคนเดียว
อ๋อพอว่าเสร็จปุ๊บพอตึงพอลุงตึงตวนตอกตึงเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น
กับผมไปตามทางนะคือเปล่าว่า ก้อยเลยน้อยเฉยเบามือ อ่าใจใจน้ำเกลือเห็นไม่โตดอกเออยามมันแหละวะ
อืม
ถึงผมมันเออพอไปเห็นตามทางนั้นนะคือการนึกเลยคนใหญ่ไหมเพราะว่ามันผิดปกติใช้น้ำเกลือไม่ปลดนี่ไม่ความว่าปลือวะ
อืม
ถึงพอไปถึงน้ำนู่นนี่ดูเหลืองกันนี่แต่ผมทำไม่ได้แล้วจริงไหม
รูปหรือ เออตอนนั้นไปรูปหรือ
ก็บอกก็โบกับน้องปลิกเลย
อืมเขาบอกว่าหรือ
อันนั้นก็บอกว่าอืมกูจะบัดโจมานี่ อันนี้คือเล่นกับมันผมว่าน้อยปันปลือลาว
ซึ่งแกลาว่าหรือ
ไม่เลยไม่ได้ลาวหรือละเล่นว่าเธอหลกเจ๊มาก็เอาเลยอะ
อืมใครเอง
ก็เอง
แกบอกมาว่าแกใครเองหรือว่ามีคนมาเจ้าช่วยแกใคร
แกก็เองอันนี้แต่ว่า
แต่
ปันเปลือ
ไม่รู้
ผมก็ไม่ได้รู้ว่าคือลูกเจ๊อันนั้นก็ไปได้มาจากไหน
อ่า คือแกก็ไม่ได้เล่าว่าใครเป็นคนเอาหมลูกแจมาแต่ว่าแกบอกว่าแกเป็นคนไขกุญแจ
กับ กับผม
ออกจาก
จากจากโจเอง
อ๋อ ซึ่งอันนี้ทำไมแกเลือกที่จะมาที่นี้
ผมก็ไม่ถามเหมือนกันแกมีน้ำอยู่กันล่ะ
อืมอ๋อแกก็ว่า
อันนั้นคือเรื่องของเรื่องเด็กปียกที่ที่ว่าเหล่าน้องว่าคือ ก้องถูกทิ้งทุกอย่างก็จะจางคือผมเป็นคนตุกตั้งแต่เล็กเครื่องปั้นกล้วยได้หมดทุกทิ้ง
อ๋อแต่ก็ว่ากันว่าคือปีเป็นคน ลุงเป็นคนเอาแลกเอาแรกไปช่วยจ้างบ้านในข้างบน
ไม่ผมไม่ได้ไปช่วยสร้างคือไม่ถึงว่าก็จางทุกอย่างเดียวตุกไป
จ้างทุกอย่างเดียว
ตุกไปถึงกระตังก็มีคนทำ
เออตอนนั้นคือยังไม่มีเรื่องคดีความอะไร
ไม่มีครับไม่มี
อ๋อเขาจ้างเที่ยวเท่าไรตอนนั้น
อร่อยครับ
อืมซึ่งครั้งเนี้ยแต่ว่าขึ้นไป
กลางนี้นี่ คือปั่นเรือ กลางนี้อันไม่ คือผมก็ไม่ได้ทนเฉยเพราะว่าหลังเทียนเหมือนเตี๋ยวน้อยไม่เที่ยกไม่จ่ายก็คือเล่นไงนะคือวันต่อไปคือก็ให้ปานนั้นนี่
อืม อ่าคือเรากับไม่ไม่ได้ท่วงไม่ได้ติดไม่ได้เอะใจอะไร
ตกตองกับกับผม
แล้วพอว่าลุงรู้ว่าเขา นี่มาจากอันตอนนั้นคือปั่นปรือมั้ง
คือพอตอนรุ่งเช้าอย่าไม่พอรุ่งเช้าปั๊บ
อืม
ตอนนั้นคือไม่บายใจลงมาแล้วอย่าไม่พอรู้ว่าแค่ปันตั้มปันนั้นมาแล้ว
อืม
ถึงผมไม่บายใจเลยครอบครัวผมล่ะจริงไหมบางทิ้งบางอย่างผมก็เล่งได้บางทิ้งบางอย่างผมก็เล่งไม่ได้
อืม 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 ซึ่งตอนนั้นคือเครียดแล้ว
เกลียดเลยไม่เกลียดเบื่อผมเกลียดอยู่นั่นนะดู
บอกไหม บอกบอกเมียบอกอะไรไหม
บอกก็บอกบอกคุยกันเลยพอเอ็นข้าวเลยพอรุ่งเช้าอย่ามาเอ็นข้าวเออ
เออ เออ
เกว้นนี่ถามว่าเออมันไม่ผมว่ามันไม่ติดใจอยู่
อืม
พอเอ็นเก้ากับ
แน่นอน
พอเอ็นข้าวคือเราไม่บายใจเลยน้องใจไหมคือเราเล็บปั่นเปลือ
อืม
บอกไงไม่โต๊ะกันมันมันตันหมดอัน
อืมอืมซึ่งเราตอนนั้นคือคิดในใจว่า ต้องไปบอกตำรวจไหมหรือว่าต้องตามปันหรือ
อ๋อคิดในใจว่านี่ถ้าไปบอกตำรวจปั๊บ ปลอเบ้านี่เปิดกุ้งมาผมว่ากรอบกลัวผมไม่อันตรอันตรายเลยไง
อืม อืม อันตรายแน่นอน
อันตรายแน่นอนนี่ก็เวอร์ยังนอนไม่ไก่ตินอยู่เลย
เออซึ่งตำปรืออะตอนนั้น
เกลียดกันนั่นนะคือเกลียดทุกวันเกลียดก็ไปตัดยางเดี๋ยวนี้
อื
คือไปตัดยางไปคือมันทำเปลือทำไม่ตันเปลือก็ได้มันโอ้นอนเนี่ย
ม อืมแต่ได้รับไป
ครับไม่เลยพอไปตัดยางอยู่ไม่เรากันเหนื่อยมันลบมาถึงก็ได้ไม่ได้เราได้นอนสักนิดกันอย่างดีอย่าไม่ครับ
อ๋อได้ได้สมองมันได้เหลือคิดอย่างนั้นใช่ไหมแสดงว่าตลอดระยะเวลาก่อนซึ่งตำรวจนั้นเข้ามามาโบรตัวตอนไหน
ครับผม
กี่วันหลัง
วันเดียวได้เดี๋ยว
คน
หลังจากนั้น
คนคนก็ขึ้นจากวันอาทิตย์ตำรวจมา วันอาทิตย์ตีตีห้า
วันที่ห้า
ไม่
วันตีห้าอาทิตย์มา
เตี๋ย
เออวันอาทิตย์ตีห้าตำรวจมา
อืม ผมก็ไม่ความจำไม่ไกลดีแต่เดี๋ยว
เออ เออวันที่ห้าตำรวจมา
กับผม
ซึ่งตอนนั้นเราก็คือไปให้การวัดแบบนี้เลย
กับผม
อืมเพราะฉะนั้นวันนี้ อยากระบายอยากชี้แจงอยากยืนยันความบริสุทธิ์อะไรมั้ง
แจ้งไปหมดนี่ว่าเราไปทุด
อืม
มันแรงไม่คือมันมันเตือนทันใจคือแรงในกรณีว่ามันยังเกลียดอยู่เลยอันประวัติยังไม่เท็จเรื่อง
อืม อืม
ถึงเราก็ไม่รู้ว่า ปักปัวเขาเคยกี่คนนี่เลยผมแรงกับเตือนตรงๆว่าคือเขาวันที่มันมาก
อืม อืม
ถึงผมไม่รู้ว่าอีเป็นเจ้าหน้าเต๋อว่าโจร บอกไงไม่โตกเลย
อืม
เตือนกาโรต้าว่าตกป่าว่ากับเตือนเองเตือนกากิดปั่นปลือ
อืมก็คงไม่อยากออกมาเจอใคร
การปั่นนั่นแหละ
เออแต่ตอนนี้ตำรวจว่าหรือมั่งแล้วอ่าในในมุมของต่างคดี
การ
ตั้งแต่วันนั้นก็
กแกไม่มาที่แต่ว่าคือตารับตัวทับแกตารถ
อืมคือตอนนี้ยังไม่ได้ทกแจงกองให้ได้ใช่ไหม
กับยั่งเลยกับ
อืมยังเป็นพยานอยู่
กับ
อืมยืนยันว่านั่นเราไม่โรเหตุการณ์
นั่นเนี่ยคือมันไม่รู้จริงๆอะน้องคือตารู้ ว่านั่นคือความผิด ผมไม่ผมไม่ตั้มเลยกลบกลัวผมเดือดร้อน
เออ ซึ่งพอว่าลุงก็มีอยู่วันนั้นนานไหมว่างงี้ขับรถรถลงมา
อ๋อหนังประมาณนักที่มาหน้าที่ได้ก็ปลอกเขาว่าพอไปถึงอันหนังก่อนพอหนังก่อนปั๊บกับผู้ตามว่ากาเกวกินอ่า กันเทียอ่ากันต้มน้ำร้อนแล้วผู้ว่ายกกาเกวมาเลยกินกาเกวรักแก้วลงรอบลาวตอนนั้นกาตีอาว่ากับผมลงรอบแต่พอบอกว่าก็ไม่กินกาเกว
อืม อืม อืมคือตอนนั้น มีเดี๋ยวเขามีการลาว่าเขาเอาไข่กุญแจออกมาเอง
ตกตกตองกับ
ซึ่งกินกาแฟกันกันไหม
ไม่ไม่ไม่ได้กินกับผมอย่าผมว่าแต่จริงกันปกติคนบ้านเราอย่าไม่จะกินกาแฟ
อืม อืม
ถึงนี้ก็ไม่ได้กินหรอกไม่มีกาแฟผมกาเก้รถลงลบ
อืม ไม่ได้กินอะไรกันเลยตอนนั้นเสียแป้งเองเขาก็ไม่ได้กินอะไร
กับ กับผม
ณเวลาที่อยู่ด้วยกันที่มานาที่
กับผม
ซึ่งสีหน้าท่าทางเขาดูเครียดว่าดูภูมิใจว่าดูบันเทิง
ก็คือปั่นเปลือ
ปกติ
ปกตินี่คือคนมันแบบคือปั่นเปลือคน
ชินเนาะ
ผมก็ไม่แน่ใจคือร่างกายแกมันปกติคือเราเล่หน้าตาแกไม่ออกถ้าคนปกติจะมาอย่างน้อยพอเห็นเตะแท่งกล้วยเจงๆอย่างไรมันจะหน้าดำกำเกลียดจะมาอย่างผมนี่
เออ เออ ครับ
ถึงแกไม่ปกติ
แกปกติ
แกปกติ
ไม่ได้ดูมีพิรุธอะไรเลย
ไม่มีเลยไม่มีเลย ก็เหมือนที่ผมว่าแกมีอาวุธปืนคือแกมีมาของแกคือปกติปนันตุกรบ
อ๋อ เออแล้วตอนนั้นนั้นม่าน ขึ้นไปกันไหมหรือว่าอยู่บนนู่นแล้ว
ไม่ไม่มีกับไม่มี
ตอนนั้นคือตัวตัวลุงเองไม่รู้เรื่องมากเลย
กับผมไม่รู้เรื่องมาเลยถึงการนะพอผมลงมาปั๊บ ผมก็ไม่ได้ขึ้นไปเลยเพราะผมกลัวจริงไหมกลัวคือความพิษมันจำจากกัน
อืม มาเออ
พอเอ็นเก้าแล้วเอ็นเก้า
เออเออเออ
เห็นข้าวเลยคือไม่ใบใจเตือนแต่นึกว่าตัวเคยกับสักคนนึงแต่ว่าโต๊ะเหมือนผมก็เกลียดเหมือนกัน
เออ ซึ่ง วันนั้นก็ได้เล่าแม่ว่าหลังจากนั้นเขาจะไปไหนกันต่อ
อ๋อไม่กับไม่
อืมเราก็ไม่รู้อีกเลย
ไม่ กับผม
อืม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 
พอ คือเรื่องไงพอว่าเป็นปันนามพอโรอิดหนึ่งตรงนั้นมันคือเรามันจะดุดเลยใช่ไหม มันก็เราไม่อยากนี่ได้แล้วเรื่องไงไงถึงว่าปั่นปลือกูไม่ก้าวแขแล้วเลย
อืม อืมจนกว่าจะลายตัวได้เราก็คงไม่ขึ้นบนนั้น
ไม่ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
เออเออตอนนี้คือ
อันตรายตอนนี้อันตรายอยู่จุดๆพอก้าวตัวก้าวหลังตีออกไปปั่นหนูมั่งปั่นนี่มั่ง
อืม อืม
ถึงพูดตามเลยว่าเกลียดไม่เป็นตัวผมเองนี่
อืม
ไม่เกลียดปื้อแต่เลย
อืมตอนนั้นตีเซ่ใช่ไหมออกจากนี้ตีเซ่ตรงเลยไหม
กับผมกับผม ตีเทนผมยกขึ้นกับ
เออ
กาตีเทอิดอิดเลย
ไป
ไป
ไปต่างแท่นนี้เลย
ไปตั้งเส้นด้านนู้นกับด้านกว้ามือนี่พอไปตามแยกจะมีกว้ามือเลี้ยวกว้าไป
ผ่านด่านนิน
กับอันนี้พันด้านนิน
เออ แกบ้านนั้นนี่เดี๋ยวก็ไปตรง
ก็วันไปส่งตอนขึ้นไปนี่ก็บอกว่าเบาไปทางนี้นะผม
อ๋อ ไปตรงตึงพอต่างแยกก่อนนี้ตึงโตนโตนเตะแกก็เลี้ยวไปนี่ใช่ไหมตึงกล้องพอกันคือไปต่างปั้นทางบันนาลานิน
กับ กับผม
อ๋อโอเค
แกก็ไปท้ายอยู่ที่ตามแยกตรงนั้นเนี่ย พอออกไปจากต้นเทก็คือตรงใต้ต้นตกใต้ตรงใช่ไหมครับ
อืม
คืออันนี้แกก็ตาตามแยกนั้น
อืมแต่เราไม่เห็นว่าในรถแต่ตอนนั้นกี่คน
ไม่เห็นกับไม่เห็น
พอลุงขึ้นไปบนนู้นแล้วเขาก็ไม่รู้ออกไปตอนไหนใช่ไหม
ออก ออกเลยกับ
อ๋อออกเลย
กับพอผมติดเครื่องรถอ่าคือ อ่าไปถึงกันรถมันดับถึงกับตัดเครื่องไหมก็เอาออกเลย
อืม อืม โอเค ประมาณนี้มีอะไรอยากจะระบายเลยไหม
บอกว่าแกเข้าไปกัน
อ่า
มันคือมันอยากกันเหมือนผมว่าเลยคืออีกคนหนึ่งออกไปปันนูอีกคนหนึ่งออกไปปันนี่ข้าวถึงผมมันเที่ยไอ้นี่แหละไงปันธรรมดาคือเที่ยมันกระหยายมันเที่ยนัดได้แห่งเลย
อืม เออเออวันนี้ ลุงใจขึ้นมาสักนิดไหมได้
ได้ออกแล้ว
ได้ได้แก่
ไม่ไม่ไม่ยังไม่ลงใจที่ถ้ามันยังไม่เท็ดเหลืองมันยังเกลียดอยู่ปันนี้เนี่ย
เออ เออเออเออ เออเข้าใจเข้าใจโอเคประมาณนี้
เออ
ชัดเจน
นี่การลำบากจริงไหม
อืม
ลำบากใจ
อืมนั่นแหละ
เราก็ไม่รู้เคยเป็นเคยนี่อันไหนคืออันไหนนะ อ๋อเบอร์ตัวรับกงคนวันนั้นเลยคนวันนั้นเลยแต่พอคนอื่นเราก็ไม่เชื่อ
ก็ตนะอืม
เขามาเขาไม่ได้โทรเลยมั้ยเขามาก่อนเลย
เอ เขามาเขาไม่ได้มา
กลางมา
ไม่ได้โต้เลยไม่ไม่ได้ติดต่อ
ติดต่อเลยใช่ไหม แปลงอะ
แป้ง
อ๋อไม่ไม่เลยครับไม่ได้ติดต่อเลยกันเลยหลังจากที่ว่าเขาลบไปเลย
พอเจ้าหน้าที่ก็คือเจ้าหน้าที่ก็เอาตัวรับได้ไปตรวจ
จะไม่ได้
ไป
ติเราก็ไม่มีเบอร์เขาอยู่แล้ว
ไม่มีเขา
ไม่มีครับไม่เลยพอดีผมเปลี่ยนซิมเดียนานแล้วกัน
เขาก็ไม่มีเบอร์เราเรา
อืม
เราก็ไม่มีเบอร์เขาไม่มีเบอร์
แต่ในนี้มันขึ้นตีซ่องหยิบแปดแต่ไม่รู้ว่าเวลาในกล้องมันตรงไหม
โอ้บ้านเรามัน
ไม่รู้มันไหมนะ
เราก็ไม่รู้บ้านไม้หรือว่าลูก
ผมก็ไม่รู้มันมาแต่ผมออกไปจากนี่ที่ที่ผมยืนยันคำเดิมว่า